สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ อันนี้เป็นคลิปการทำนายใน ส่วนของดาวที่ดาวพฤหัสจะ ยกโยกย้ายอะนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ให้ชาวพฤษภนะห้าใบเพราะว่าอันนี้อธิษฐานแทนไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า มีอะไรเกิดขึ้นที่น่าสงสัย จะเปิดเพิ่มให้นะ ถ้าไม่มีอะไรน่าสงสัยไม่น่ากลัวก็แค่ห้าใบนะคะ ดาวพฤหัสที่จะ โยกย้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะ ชาวราศีพฤษภดาวพฤหัสจะจรเข้า ราศีกุมในเรือนกรรมมานะคะ เพราะฉะนั้นส่งผลที่ดีนะ ต่อหน้าที่การงานนะคะ นะเงินก็จะโอเคด้วย แล้วก็มีราหูทับลักนะ อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของหายนะ หรือว่าซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรแบบนี้เสียเงิน นิดหน่อยนะคะ ก็ถ้ารู้อยู่ก่อนหน้าแล้วก็ให้ระวัง ให้เป็นไกด์ให้แบบนำดูให้เป็นแนวทางเนาะ อ่านี้เดี๋ยวเราดูกันไพ่เศียรร้อยแปดได้อะไรบ้าง อันนี้นะคะเป็นเศียรพระแม่สุรสวดีนะ อ่าแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นพ่อกวนอู แต่ว่า อาจารย์ก็เอาเป็นเป็นรูปหล่อมานะ เพราะว่าถ้าไม่มีเศียรหรอกนะ เป็นสายจีนจะมีเศียรก็คือน่าจะเป็นแบบว่ามงกุฎอะไรเงี้ยของเจ้าแม่กวนอิมหรืออะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำลงในไพ่นี้นะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นเศียรกุมารนะคะ เป็นเศียรกุมารผู้ชาย เป็นกุมารานะ อ่า ทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่า งานดีเงินดี อ่ะ งานดีเงินดี แล้วก็จะมีโชคด้วยนะคะ ถ้าใครทำค้าขายนะ อ่า ถ้าใครทำค้าขายทำอะไรเงี้ย ก็คือจะค้าขายดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ คู่แข่งที่เคยมีปัญหาน่ะ นะ อาจจะบอกว่าใส่ร้ายป้ายสีกันร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ย จัดโปรโมชั่นแข่งกันอะไรเงี้ย คือเราอ่ะอนาคตเนี้ยหลังจากดาวพฤหัสเนี่ยเราจะเป็นแบบ เป็นฝ่ายชนะนะ คือเป็นฝ่ายแบบว่า คือดีกว่านะดีกว่าในในหลายๆด้านของการค้าธุรกิจการค้านะ จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะนะ แล้วก็ เอ่อชาวพฤษภ คนไหนที่หวังว่าจะได้ลูกนะ มีโอกาสที่จะได้ นะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลูกค่อนข้างสูง นะคะ เพราะว่าคือเรื่องความรักอ่ะของชาวพฤษภก็ดีด้วยนะคะ เพราะว่าคู่อยู่ในภพสุขภะนะ เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์คือแบบว่าคู่ของชาวพฤษภเนี่ยคือจะช่วยช่วยอุดหนุนจุนเจือหรือว่าช่วยกันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยมีความรักให้ปองดองดีความรักดี เพราะฉะนั้นลูกมีสิทธิ์อาจมาเกิดได้นะ เพราะว่าได้ได้เศียรกุมารเนี่ย นะคะ มีสิทธิ์ที่จะ ได้ เด็กค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นคนที่ไปหาหมอทำกิฟทำอิกซี่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าอันนี้คือมันเหมือน มันเหมือนใกล้ถึงเวลาเขาแล้วแหละ ที่ที่จะมาเกิดนะคะ คนไหนที่รอคอยนานมาก ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเด็กจะมา สูงมาก แล้วก็ เอ่อคนโสดนะ อันนี้เตือนไว้คนโสดที่ไม่พึงประสงค์ที่จะมีบุตร ก็คือให้ save ตัวเองนะคะ ให้ save ตัวเองนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะโป๊ะเชนะ เพราะว่าคือดาวมันเคลื่อนตอนนี้มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาชาวพฤษภเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการมีเด็กอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรายังไม่ตกลงปรงใจแค่คบกันเป็นแฟนเฉยๆอย่างเงี้ย ยังไม่คิดถึงว่าจะแต่งงานกับคนคนนี้หรืออะไรอ่ะ คือให้พยายาม save ตัวเองนะคะ นะ พยายาม save ตัวเองให้ให้แบบดีอ่ะนะ เพราะว่าเพราะว่าดวงจังหวะเนี่ยมันจะได้ยังไงคนเรามันก็ต้องได้ ถ้าเรา save ดีเราเราก็จะพลาดเราก็จะแบบอะไรหลีกจุดนี้ไปได้ ถ้าเรา save ไม่ดีเราก็พลาดนะ เปอร์เซ็นต์พลาดสูงมากนะคะ แต่สำหรับคนที่อยากมีก็ดีใจด้วยก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ การได้ลูกครอบครัวอบอุ่นแน่นอนนะ แล้วก็คือไพ่สรุปจะเป็นเศียรพระฤาษีเจ้าไฟกับพระแม่กาลีนะคะ คือเอ่อเอาในส่วนของ อ่ะเรื่องงานอีกนิดนึงเมื่อกี้บอกงานดีเงินดีนะยังไม่ได้ขยายความคือคืองานดีเนี่ยคือจะมี คน นะมีผู้ใหญ่เมตตา หยิบยื่นเอางานชิ้นใหม่มาให้หรือว่า เขา อาจจะเล็งเห็นความสำคัญกับศักยภาพที่เรามีอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะโปรโมทเราขึ้นหรือว่าเราอาจจะได้คะแนนจิตพิสัยเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเราจะเป็น หนึ่งในในในตัวเก่งอะที่เขาจะมอบหมายงานชิ้นโบแดงให้ ชิ้นเอกอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็ทำให้ performance เราดีขึ้นนะคะถ้าอันเนี้ยคือ ได้งานมารีบทำเลยนะคะแล้วก็จะมีบริวารช่วย เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ตรงเนี้ยจะมี จุดเสียอยู่นิดนึงของชาวพฤษภนะคะ คือ ให้ทำอะไรด้วยตัวเองอย่าทำอะไรด้วยความใจร้อนวู่วามนะคะให้คิดให้วางแผนให้วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็เดินตามนั้นงานจะออกมาราบรื่นมากเพราะว่า งานเนี่ยดูจากดาวแล้วดูจากไพ่แล้วเนี่ยมีแต่ชนะกับชนะเพราะฉะนั้น บางทีคนเราคิดว่าเราชนะแน่นอนเราสำเร็จแน่นอนแต่เราย่ามใจไงพอเราย่ามใจปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ระวัง ไม่รอบคอบไม่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเราจะปล่อยปละละเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละมันจะเป็นจุดอ่อนของชาวพฤษภนะคะนะคือแข็งแกร่งแต่ว่าจุดอ่อนมีคือความประมาท ความประมาทเลินเล่อมันจะทำให้งานเราเสียทั้งที่ดาวมาดีเงินก็ดีเนี่ยเป็นช่วงโกยเป็นช่วงแบบว่าเรียนรู้นะก่อนหน้านี้เรียนรู้เพื่อที่จะมากอบโกยเอาตอนนี้ นะคะเนี่ยก็คือให้พยายามให้พยายามแบบว่าทำอะไรให้รัดกุมก็แล้วกันแล้วก็ เอ่อชาวพฤษภจะลืมไม่ได้คือเรื่องเอกสาร นะเรื่องคำพูดนะเรื่องคำพูดคำสัญญาอย่า ถ้าไม่มั่นใจใครอย่าทำ นะอย่าอย่าแบบว่าอะไรอ่ะอย่าให้ความหวัง นะแล้วก็ เอ่อส่วนหนึ่งก็คืออย่าเซ็นสัญญาค้ำประกันให้ใครนะเพราะว่ามันจะเกิดเรื่องเกิดราวแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดคดีความขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองชาวพฤษภจะรอดได้ไหมรอด นะคะก็จะมีโอกาสรอดค่อนข้างสูงว่าประนีประนอมกันได้อะไรประมาณนี้นะ ลูกหนี้ก็จะยอม นะคะลูกหนี้จะยอมแล้วก็เงินคืนให้หรือว่าประนีประนอมยอมความกันได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าถ้าถ้าดูแล้วเราเราจำกัดตัวเราได้อะไม่ต้องให้ใครหยิบยืมเรื่องเงินเรื่องทองหรืออะไรเลยก็ดีนะคะเพราะว่างานดีเงินดีก็จะมีปัญหาแหละเดี๋ยวก็จะมีญาติพี่น้องอะไรเข้ามา แบบนี้ทำให้เราปวดหัวหรือไม่งั้นก็ บุตรบริวารนะคะหรือว่าคนที่อยู่ใต้การปกครองเราอ่ะคือจะทำให้เราได้ใช้เนี่ยใช้เงินออกไปคืองานเราดีเงินมันก็ดีตามด้วยไงแต่ว่าเราจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายพวกพวกเนี้ยเข้ามาด้วยแล้วก็ยังจะมี บางบางคนที่แบบนำมาหยิบยืมมาฉกฉวยมาทุกรูปแบบอ่ะ เออเขาเรียกว่ากรรมมันจะโดนบันดาล ให้มันเป็นไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารู้อย่างเงี้ยฟังคลิปแล้วคือก็ไม่ต้องใจอ่อน นะภายใน ห้าหก เดือนนี้ดวงดีโกยเข้ากระเป๋าตัวเองให้มากที่สุดนะเราช่วยคนอื่นได้แต่ว่าเราเดี๋ยวเอ็นเราขาดนะก็ก็ดูพอประมาณก็แล้วกันถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือแค่พอประมาณนะคะ อืม เออแล้วก็ชาวพฤษภนะ อาจจะได้เดินทางไกลนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะอย่างอย่างแบบอย่างเช่น สมมุติว่ารับราชการก็แล้วกันอาจจะแบบว่ามีแทงมาว่าคุณต้องไปอยู่อุบลนะคุณต้องไปอยู่ศรีสะเกษนะจากที่คุณเคยอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยคืออาจจะได้มีการโยกย้ายไปเพื่อรับตำแหน่งหรือว่ารับผิดชอบงานอะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างอาจเป็นเป็นเซลล์อาจจะ อ่าได้ได้รับเคสโปรโมทขึ้นมาแล้วก็อาจจะได้เป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นเซลล์ผู้อาวุโสอะไรเงี้ยไปวิ่งทางภาคอีสานไปคุมทางภาคเหนือภาคใต้อะไรเงี้ยคืออาจจะไม่มีการโยกย้ายประมาณแบบนี้นะคะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีไงคือได้ตำแหน่งได้เงินแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นผลตอบแทนก็คือมากขึ้นนะก็อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบนี้เกิดขึ้นนะคะในชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือไม่อย่างก็ บางคนนะในราศีนี้อาจจะได้งานที่ไม่อยู่กับที่ อย่างเช่นงาน ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องการขับรถก็ได้นะขับรถจากจังหวัดนี้ไปส่งของจังหวัดนั้นเอาจากจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งหรืออะไรพวกนี้คือคือจะได้งานคือไม่อยู่กับที่นะคนที่คนที่พฤษภที่อยู่กับโต๊ะเฉยๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้เงินนะแต่พฤษภอะถ้าวิ่งหาเงินแบบนี้ออกไปติดต่อข้างนอกนู่นนี่นั่นนะปีนี้จะดีมากเลยนะคะแล้วก็ ใครที่ทำงานลักษณะนี้อยู่แล้วก็ดี นะคะแต่ถ้าใครที่กำลังมองหางานลักษณะแบบว่าต้องออกไปติดต่อประสานงานเราได้เงินมาอันนี้ทำได้เลยนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาเยอะมากเหมือนจับแพะชนแกะก็ได้เงินมาชีวิตภาพรวมโดยเอ่อโดยรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนี่นะ องค์รวมแล้วคือดี ค่อนข้างดีนะคะเอ่อจะมีวิบากกรรมนิดหน่อยก็คือเอ่อจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยนั่นแหละ นะจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยสุขภาพให้ให้ระวังต้นคอนะ กระดูกต้นคอนะคะบางคนหรือว่าคอบ่าไหล่นะคะขับรถขับลาคือให้ระวังมันอาจจะ มีอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะกระเทือนให้เรามาถึงกระดูกสันหลังหรือว่า กระดูกต้นคออะไรแบบประมาณนี้นะคะนี่ยกตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าอาจารย์จะบอกว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้นะยกตัวอย่างให้เห็นว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้กระดูกคอนะ กระดูกสันหลังอ่าแล้วก็ อืมมีข้อมือ นะแขนขาแล้วก็หลายหลายส่วนอยู่นะก็คือเอารวมๆกันละกันว่าคือให้ระวังนะคะมันมีเกณฑ์แลกกันเรามีความโชคดีดวงเราขึ้นเราต้องเจ็บตัว นะเราต้องเจ็บป่วยฟาดเคราะห์ หรือแบบว่าถ้า อยากเป็นน้อยๆก็คือวิธีแก้คือสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วไปใส่บาตรซะ ไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็บวชเณรบวชเณรบวชพระบวชอะไรก็ได้นะคะคือไปช่วยสมทบทุนเขาร้อยสองร้อยตามปัจจัยที่เรามีแล้วเราก็อธิษฐานนะคะเอาบุญอันนี้ให้สำเร็จกับตัวเราเองเรายังไม่ตายนะให้ใช้คำว่าสำเร็จแก่นะคะให้สำเร็จแก่ตัวเราเองแล้วบุญเนี้ยก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่จะทำให้เราเนี่ย เอ่อเจ็บปวดเกี่ยวกับกระดูกหรือว่า เอ่อมีอุบัติเหตุเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องกระดูกอะไรพวกนี้นะคะคือให้อธิษฐานแบบนี้ไปหนักก็จะได้เป็นเบานะคะแบบว่าเจ็บมันก็ต่อง่ายมันก็หายเร็วแทนที่จะเจ็บสักห้าหกเดือนหรือเจ็บสักสามเดือนก็ยังดีฟาดเคราะห์แบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีอาจจะถักถักทากไป ฉิวเฉียดเรารอด อะไรเงี้ยไม่เป็นไรเพราะว่าบุญไงถึงถึงแบบว่าทุกคลิปมาค่ะถึงจะให้ทุกคนอ่ะเอ่อเร่งทำบุญเพราะว่าเอาไปหนุนในในจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ลองทำดูเป็นแนวทางวิธีการแก้ไขนะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าบรรพบุรุษของคุณน่ะ เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่เพราะฉะนั้นทำบุญมากๆแล้วก็ กรวดน้ำอุทิศไปให้กับ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษตามสายเลือดตัวเองเวลาที่จะเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเขาจะช่วยเราให้เราแคล้วคลาดนะคะอันนี้มันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นสำหรับคนบางคนที่ปฏิบัติจริงๆนะคะมีผลนะมีผลค่อนข้างสูงเพราะว่า เหมือนดูๆไปแล้วก็เห็นว่าจะต้องมีคนเป็นแบบนี้นะนี่แค่สิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกท่านบอกมานะคะก็ลองทำตามดูนะคะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวลัคนาราศีพฤษภไว้เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะช่องจักษุทิพย์พิชิตกรรมนะคะส่วนใครที่ อยากจะมาดูดวงส่วนตัวนะอยากจะมาเช็คจริงๆว่าหลังดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ติดต่อน้องแอดมินมาได้บุญสัมพันธ์กันอาจารย์ก็จะดูให้นะคะเพราะว่าบอกกับทุกคลิปว่าไม่ได้ดูให้ทุกคนนะอ่าเราก็จะเลือกนะคะอืมค่ะงั้นเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครสนใจไปทริปที่กาญจนบุรีกับอาจารย์สองวันหนึ่งคืนในเดือนพฤษภาคมรับแค่สิบสองท่านเท่านั้นแล้วในที่มีการเปิดไพ่เช็คดวงให้สอนนั่งสมาธิฟรีหน้ากากอนามัย face shield แอลกอฮอล์ผ้าเย็น snack box นะคะแล้วก็อื่นๆให้อีกนะคะใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดได้ที่แอดมินเลยค่ะ